ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมานท่องสาค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เอ่อแม่บ้านเกษตรกรบ้านจาทุงหมู่หกค่ะ แล้วก็สมาชิก
สุวรรณี
ค่ะ
ศรีสอนค่ะ
กิจตาท่องสาค่ะ
ค่ะมื้อนี้กลุ่มทอผ้าผ้าฝ้ายเฮาเนาะค่ะ ก็จะเอ่อพาไปเฮ็ดเอ่อพาไปเก็บ ไอ้ดอกจานค่ะ ดอกจานเป็นไอ้ดอกจานประจำเอ่อสัญลักษณ์ของบ้านจานทงเฮาค่ะก็จะมาเฮ็ดเป็นลายผ้า Eco print เนาะค่ะ ตอนวิธีการทำเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ก้อนนี้เป็นผ้าเราต้องเอาปล่อย มากวักออกใส่กี่ก่อน บอกกวักหมดแล้วเราก็เอาไปคน เดี๋ยวคนก็สิไปอีกครั้งหนึ่งมันคนละอย่าง
หลังจากที่เฮากวักแล้วค่ะขั้นตอนกวักแล้วกวักแล้วเฮาก็มาขึ้นคนคนเป็นเครือเป็นเครือเอ่อที่เพิ่นเอิ้นว่า เส้นยืนค่ะ อ่าเฮาจะคนเป็นเป็นลายก็ได้แล้วก็หรือหรือบ่เป็นลายก็แล้วแต่ตามตามที่เฮาเฮาคิดคนออกมาเนาะค่ะอยากเป็นลายผ้าแบบ ตามที่เฮามักนั่นล่ะ ค่ะคนแล้วเฮาก็เอามา ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสืบค่ะ สืบก็คล้ายๆกับว่า เฮาเอามามัดใส่กันกับฟืมค่ะ เออมัดใส่ฟืมแล้วเขาก็จะเอาไปขึ้น เออขึ้นกีหรือปกติเรียกเพิ่นเพิ่นเพิ่นผู้เฒ่า สมัยโบราณพ่อกับแม่เขาว่า เอาออกบางอย่างค่ะ เอาหูออกบางอย่างค่ะ หลังจากเขามัดแล้วคือเขาสืบค่ะบานนี้เขาก็มาออกบางอย่างเออคือเอามาขึ้นขึ้นกีค่ะ อ่าพ่อแม่เขาก็เอิ้นบรรพบุรุษเพิ่นก็ว่าไปผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นก็เอิ้นว่าเอาหูออกบางอย่างค่ะ หลังจากเอาออกบางอย่างแล้วเขาก็ มาปั่นค่ะปั่นบักหลอด ปั่นหลอดคือปั่นด้ายใส่กันกับกับหลอดเพื่อเขาจะเอาไปทอต่อหลังจากเขาปั่นปั่นหลอด ปั่นด้ายใส่หลอดแล้วเขาก็มาทอค่ะกระบวนการทอทอเป็นผืนค่ะ
มาใส่ ใส่นี่
หลังจากทอแล้วทอแล้วมันก็จะออกมาเป็นผืนค่ะ ประมาณนี้ค่ะเขาก็จะไปเฮ็ดเอ่อไปทำเป็นลายต่อค่ะจังเป็นผ้า Eco print เขาก็ไปใส่ลายใบใหม่ ตามใจมักเป็นสีธรรมชาติ ค่ะล้วนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงต้นจานแล้วนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของบ้านจานทูค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองทำลายผ้าดู เนาะค่ะ ว่าสีเพิ่นสีเพิ่นน่ะ จะให้ได้ดอกจานแล้วบานเขาจะเก็บใบยูคาค่ะ ไปเฮ็ดลายผ้า เออใบยูคาเออเขาจะใส่ใบ ใบหยอดเพิ่น กับก็จะมีใบกลางๆเพิ่นเพื่อจะให้ให้สีแบบ คันคันสมมุติว่าน้ำสนิมเขาเขาหลายเออสีเพิ่นก็จะออกเข้มค่ะ ถ้าเขาเขาเขามักสีจางเขาก็ใส่น้ำสนิมหน่อยๆค่ะตอนนี้เขามาเก็บใบยูคาอยู่ค่ะ ค่ะ เอา เอาแบบนี้ เขาเขาเพิ่นอยากได้เพิ่นเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งอันใบน้อยเพิ่นก็สั่งใบใหญ่
ได้
ใบ
แต่ยอดมันนี่หลาย
ใหญ่ ใบมัน
โอ้ไข่ปาน
ใบมัน
พอละ
เดี๋ยวเขาจะไป
เดี๋ยวเอาใบใหญ่กว่านี้จักหน่อย
บัดนี้นี่เขาจะไปหาเปลือก ค่ะ เปลือกเปลือกยูคาเนาะค่ะเปลือกเขาจะไปแกะเอาเปลือกเพิ่นไปแช่น้ำแล้วก็ไปเฮ็ดใส่ลายผ้าอีก แบบหนึ่งคือผ้าพื้นเนื้อจะมีมีใบมียอดแล้วก็มีเปลือกเพิ่นค่ะ กำลังเก็บเปลือกยูคาค่ะ จากเขาเก็บเปลือกยูคามาแล้วเขาก็มาแช่น้ำค่ะน้ำตัวนี้เป็นน้ำเกลือค่ะบ่ได้ใส่น้ำสนิมตัวนี้เป็นน้ำเกลือ ค่ะ ส่วน ค่ะ นี่ก็ดอกจาน ดอกจานเขาจะมาลองเบิ่งว่าเพิ่นจะให้ทายโอนสีให้ได้ซ้ำใดเพราะว่าเขามาใส่กับน้ำสนิมลองเบิ่งค่ะ น้ำสนิมตัวนี้ก็เป็นใบเพกา ใบดินฟ้าเฮา ค่ะใส่ประมาณสี่สิบนาทีค่ะเขาก็จะเอาขึ้นไปใส่ลายผ้า นี่เขาก็จะเฮ็ดเป็นได้ได้ผ้า Eco print ค่ะ เป็นใบใหม่ แต่ว่านี่เขาก็ใส่ ออกสีเหลืองเขาจะเอาโทนเหลืองก็คือใบเพกาค่ะ วันนี้เอาใบเพกากับดอกดาวเรืองใส่ก่อน
เอาไปยังบอกว่าสีไข่
ค่ะแล้วก็จะมันก็จะมี ดาวเรืองนี่เขาสิใส่แบบ
ไปดิ
เอาเอาเอาสีเขียวตัดน้ำก็จะดีอยู่เพราะว่ามันมันเหลืองเหลืองกับเขียวก็จะใส่กัน
ง่ายอยู่
ผ้าพลาสติกค่ะ คลุมน้ำไปเลยค่ะคลุมแล้วก็ ม้วน ม้วนแน่นๆค่ะ งามเนาะ คันออกมางามคืออันคือตัวใบเขาอันนี้นี่มันมันสิดีอยู่เด้ คันเพิ่นกินน่ะ เขาจะพันเข้าไปเลย จากเรา ม้วนแล้วใส่ฟางมัดค่ะเราก็จะนำมานึ่งทำการนึ่งนึ่งประมาณสองชั่วโมงค่ะสองชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็พักไว้ ค่ะ สอง สองวันค่ะเราจะเปิดได้เพื่อสีเพิ่นจะได้ถ่ายโอนสีให้อยู่ที่สีจะบ่ซึม ค่ะสองชั่วโมงเนาะเราก็พักไว้เอ่อสองวันค่ะสองมื้อเพราะเพราะว่าให้ ผ้าให้สีเพิ่นโอนถ่ายไอ้ให้ผ้าเราเป็นลายไหมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งว่าเพิ่นจะให้ลายจั่งใด
ดึงไปดึงไปดึงไป
เอาตัวนี้ออกก่อน
ค่ะ